Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth,
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
where we are in the Christmas season again.
ก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยกัน
And we hope that you have special times planned for your family.
เราเองก็หวังว่าคุณจะวางแผนให้มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับครอบครัว ด้วย
I know that you will celebrate together with your church family as well.
ผมเชื่อว่าคุณเองก็จะมีโอกาสได้ฉลองคริสต์มาสร่วมกันกับครอบครัวของคริสตจักร
And that's wonderful to celebrate the love of God, the coming of Jesus Christ.
มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ฉลองถึงความรักของพระเจ้าการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์
But this is a great season for evangelism too.
แต่ก็อย่าลืมว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยสำหรับการประกาศ
You can open up conversation with unbelievers so easily.
มันเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถจะนำคริสต์มาสเนี่ยมาเป็นการเหมือนกับเปิดบทสนทนากับคนที่คุณรู้จัก
As they hear the Christmas song, you can ask them, do you know <laughs> what this song means?
เพราะว่าถ้าเขาได้ยินเพลงคริสต์มาสคุณก็ถามเขาได้ว่าคุณรู้ไหมว่าเขาหมายความว่ายังไง
Do you know what these gifts mean?
คุณรู้ไหมว่าของขวัญเหล่านี้คืออะไร
Do you know what this star means?
แล้วรู้ไหมว่าดวงดาวเหล่านี้ที่คุณนำมาประดับเนี่ยมันคืออะไร
And you can use that as a bridge to tell them the Christmas story.
คุณก็สามารถที่จะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อจะเป็นสะพานเชื่อมให้คุณมีโอกาสได้เล่าเรื่องของพระ เยซู
Now, of course, we can share the gospel, during any time.
แต่จริงๆแล้วเราควรที่จะหาทุกช่องทางทุกเวลาอยู่แล้วในการประกาศข่าว ประเสริฐ
But I think Christmas is a special opportunity.
แต่คริสต์มาสก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ
It's sad, though, that many people, know about Christmas, but they don't know the heart of Christmas.
ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ผู้คนมากมายอาจจะรู้จักว่าอ๋อตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสแต่เขาไม่รู้ว่าความหมายของคริสต์มาสที่แท้จริงคืออะไร
They think Christmas is about, the Christmas tree.
เขาก็อาจจะคิดว่าคริสต์มาสก็คือการที่แบบเราไปดึงเอาต้นคริสต์มาสมาแต่งให้สวยงาม
Or Santa Claus.
หรือว่าซานตาคลอ ส
And nothing wrong with all of them.
คือมันก็ไม่มีอะไรผิดหรอกนะ
But we do have to tell them the real story of Christmas,
แต่เราควรที่จะเล่าให้เขาฟังว่าความหมายจริงๆของคริสต์มาสคืออะไร
which is what God sent His only Son, Jesus Christ,
ก็คือการที่พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้
to redeem us from sin.
เพื่อต้องการจะไถ่มนุษย์ทุกคนจากความบาป
So that when we believe in Jesus,
และเมื่อเราตัดสินใจเชื่อในพระเยซู
we can live with God in heaven forever.
ก็จะทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่กับพระเจ้าตลอดไปบนสวรรค์ ได้
You simply do that and the Holy Spirit will work.
คุณทำแค่นี้พอละ แล้วเชื่อเถอะว่าที่เหลือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงาน เอง
So I hope that this Christmas season, somebody will come to Christ through you.
ผมก็หวังว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสตรงนี้คุณจะได้เห็นใครสักคนหนึ่งรับเชื่อพระเจ้าผ่านทาง ชีวิตของคุณ
So this whole week, we've been looking at scriptures about the birth of Jesus.
และในสัปดาห์นี้เราก็ได้ดูข้อพระคัมภีร์ที่พูดเอาไว้เกี่ยวกับการบังเกิดของพระเยซู
Let's look at another one in Luke chapter 1, 30 to 31.
วันนี้อยากจะให้เรามาดูด้วยกันอีกข้อหนึ่งในลูกาบทที่1ข้อ30ถึง31
It says, "Then the angel said to her, 'Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God.
แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้ว
And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus.'"
ดูเถิดเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู
Now, first of all, the name Jesus there, Jesus is actually the Greek translation of the Hebrew word.
ก็จริงๆแล้วคำว่าเยซูตรงนี้ว่าถือว่าเป็นการแปลในภาษากรีกซึ่งมีคำศัพท์ดั้งเดิมมาจากภาษาฮีบรู
In the Hebrew, Joshua is the same name as Jesus.
คือในภาษาฮีบรูเนี่ยคำว่าโยชัวเนี่ยก็คือคำว่าแปลว่าพระเยซู
Jesus simply means,
คำว่าเยซูนี่หมายถึง
God is Savior.
พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด
God is Savior.
พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้ รอด
And so Jesus means,
คำว่าเยซูหมายถึง
God sent his only son, Jesus Christ,
พระเจ้าได้ส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมา
to save us.
เพื่อมาช่วยเราให้รอด
All right, so now the angel speaks to Mary.
แล้วในช่วงเวลานี้ทูตสวรรค์เองก็ได้กล่าวแก่มารี
Now, when we read stories like this, don't just, sometimes we can just read the surface.
คือเมื่อเราอ่านเรื่องราวแบบนี้บางครั้งเราก็อ่านกันแบบผิวเผิน
But you have to think about this. This is not fairy tale.
แต่อยากจะให้คุณได้คิดไปด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังอ่านมันไม่ใช่นิยาย
This is not characters from some movie.
ตรงนี้ไม่ได้เป็นตัวละครในหนังบางเรื่อง
These are real spiritual beings.
แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นมนุษย์จริงๆที่ได้เกิดขึ้น
The angel appears to Mary and speaks to her.
เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเลยก็คือทูตสวรรค์นั้นน่ะได้ปรากฏขึ้นแล้วก็กล่าวกับเธอ ว่า
I want you to be reminded again today that angels are real spiritual beings.
วันนี้ผมเองก็อยากจะย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่งว่าทูตสวรรค์จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่จริงนะแล้วก็เป็นวิญญาณ
You'll be surprised if you read carefully how much angels are mentioned from Old Testament to New Testament.
ถ้าคุณอ่านจากในพระคัมภีร์ดีๆคุณจะรู้สึกแปลกใจเลยว่าพระคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่นั้นได้กล่าวถึงเรื่องของทูตสวรรค์เอาไว้เยอะมาก
And yet there's so many Christians who see angels as just some fairy tale characters.
แต่ก็ยังมีคริสเตียนบางคนที่คิดว่าเรื่องของทูตสวรรค์นั้นมันเป็นแค่นิทานหรือว่านิยายเท่านั้น
They don't really believe in angels.
เขาไม่ได้เชื่อว่าทูตสวรรค์มีอยู่จริง
Or even if they believe, they have a wrong understanding of what angels are and what they do.
หรือถึงแม้ว่าเขาจะเชื่อว่าทูตสวรรค์มีอยู่จริงเขาก็อาจจะมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องของทูตสวรรค์
I mean, from the very first book of the Bible to the end of the Bible, there are angels.
เพราะว่าตั้งแต่หนังสือพระคัมภีร์เนี่ยหนังสือเล่มแรกเลยจนถึงเล่มสุดท้าย ก็มีการเอ่ยถึงทูตสวรรค์ด้วย
You remember when Adam and Eve sinned and they were banished out of the Garden of Eden?
คุณจำได้ไหมตอนที่อาดัมกับเอวาทำบาปแล้วเขาเองก็ถูกขับไล่ออกไปจากสวนเอเดน
God put an angel in the garden to guard the tree of life with a flaming sword.
พระเจ้าเองก็ได้ตั้งทูตสวรรค์หรือเครูบเอาไว้เพื่อจะคอยป้องกันไม่ให้อาดัมกับเอวาเนี่ยเข้ามาในสวนเอเดน
And why is that?
ทำไมถึงต้อง ทำแบบนั้น
Well, very quickly, if Adam and Eve ate of the tree of life in that fallen state,
เพราะว่าถ้าอาดัมกับเอวากลับมาในสวนเอเดนแล้วได้มากินผลไม้แห่งชีวิตอีกซึ่งตอนนั้นเนี่ยสถานะของมนุษย์ยังอยู่ในความบาป
they could never be redeemed again.
ก็จะทำให้เขาจะตกไปอยู่ในความบาปนั้นชั่วนิจนิรันดร์โดยที่ไม่มีโอกาสจะไถ่เขา ได้
But that's another point. But my point is, you see angels all over the scriptures.
จริงๆตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้ก็คือว่าเราเนี่ยได้เห็นพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของทูตสวรรค์เยอะแยะเลย
So I want you to know that angels play a very important role in the plan of God.
ผมเองก็อยากที่จะบอกกับคุณนะครับว่าทูตสวรรค์เองก็ถือว่ามีบทบาทที่สำคัญด้วย
In the Bible, there are descriptions of heaven.
เพราะในพระคัมภีร์ก็มีการบรรยายให้เราได้เห็นถึงเรื่องของสวรรค์
And one of the things that we see consistently is thousands and thousands, innumerable number of angels worshiping God.
แล้วอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสวรรค์ก็คือมีทูตสวรรค์เนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลเลยที่นมัสการพระเจ้าอยู่
When we go to heaven, we will be in awe of the number of angels there are.
พอเมื่อเราได้ไปสวรรค์เราจะรู้สึกว่าโอ้โหทูตสวรรค์เนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
And angels have different assignments.
แล้วทูตสวรรค์เองก็มีงานที่จะต้องทำแตกต่างกัน
But first of all, let me say this. Angels are created beings too. They are created by God.
คือจริงๆแล้วทูตสวรรค์ก็เป็นวิญญาณที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา
All right, angels are not children of God.
ทูตสวรรค์ไม่ได้มีฐานะเป็นลูกของพระเจ้า
Angels are servants of God.
แต่ทูตสวรรค์นั้นมีฐานะเป็นคนรับใช้ของพระเจ้า
All right, that's one thing we must understand.
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ถูก ต้อง
And secondly, the Bible teaches us
แล้วอย่างที่สองที่พระคัมภีร์ได้สอนเราเอา ไว้
that we are not to worship angels.
ว่าเราไม่ควรที่จะนมัสการทูตสวรรค์
Actually, if you look at the level, angels are below us.
ถ้าเราดูจากระดับที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้แล้วทูตสวรรค์เนี่ยอยู่ต่ำกว่าเรา
We are children of God.
เพราะเราเนี่ยมีฐานะเป็นลูกของ พระเจ้า
So we don't worship angels.
เราจึงไม่ควรที่จะไปนมัสการกราบไหว้ทูตสวรรค์
Angels are servants in the kingdom of God.
ในอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยทูตสวรรค์มีหน้าที่เป็นคนรับใช้
And so we see in the Bible that there are worshiping angels.
เราก็ได้เห็นจากในพระคัมภีร์ว่ามีทูตสวรรค์ที่นมัสการพระเจ้า
There are also angels of warfare.
แล้วก็มีทูตสวรรค์ที่อยู่ในเหมือนทีมนมัสการมีทูตสวรรค์ที่อยู่ใน กองทัพในการต่อสู้
For example, you see there the two angels are specifically named in the Bible.
แล้วในพระคัมภีร์เองก็มีการเอ่ยชื่อของทูตสวรรค์อยู่ด้วยกันสองคน
And I believe that all angels have names,
ผมเชื่อว่าทูตสวรรค์ทุกคนมีชื่อ
right? But two names are mentioned again and again.
แต่ว่าก็มีสองชื่อที่ถูกเอ่ยถึงอยู่บ่อย
And that's the angel Michael and the angel Gabriel.
ๆ ก็คือทูตสวรรค์กาเบรียลแล้วก็ทูตสวรรค์ไมเคิล
Now, Michael is an army angel.
ก็ไมเคิลเนี่ยถือว่าเป็นทูตสวรรค์ที่อยู่ในกองทัพ
Now, Gabriel is a messenger angel.
แล้วก็กาเบรียลเนี่ยถือว่าเป็นทูตสวรรค์ที่เป็นผู้สื่อส่งสาร
Whenever there is spiritual warfare, you see Michael.
เพราะว่าทุกครั้งที่คุณเห็นมีการต่อสู้คุณก็จะเห็นว่ามีทูตสวรรค์มาไมเคิล
But whenever God sends a special, special message, you see Gabriel doing it.
และถ้าคุณได้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการจะส่งสารอะไรที่พิเศษก็จะเป็นหน้าที่ของกาเบรียล
So, from the Bible, we learn that angels have different assignments, different work responsibilities.
เพราะว่าจากในพระคัมภีร์ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าทูตสวรรค์เองก็มีความรับผิดชอบมีงานที่แตกต่างกัน
You may not know this, but every born-again child of God
คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าลูกของพระเจ้าทุกคนที่บังเกิดใหม่แล้ว
have angels assigned to protect them.
เขาก็จะมีทูตสวรรค์ประจำตัวที่จะคอยปกป้องเขา
You see this in Psalms 91 as well.
คุณก็จะเห็นสิ่งนี้ที่ระบุเอาไว้ในสดุดีบทที่ 91 ด้วย
One of the assignments of angels is to protect God's children.
ว่างานอย่างหนึ่งของทูตสวรรค์ก็คือการเป็นผู้ที่ปกป้องลูกของ พระเจ้า
Now, obviously, this works by faith too.
แต่แน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะเห็นการทำงานตรงนี้เกิดขึ้นได้โดยความ เชื่อ
That's why when we speak the word of God,
และเมื่อเราเองได้พูดถ้อยคำของพระเจ้าออกไป
we give angels the opportunity to serve us.
เรากำลังให้โอกาสกับทูตสวรรค์ที่จะได้รับใช้เรา
So we must speak faith, speak the word of God.
เราจึงควรพูดที่เป็นคำพูดของพระเจ้าเป็นความเชื่อของเราอยู่เสมอ
Angels cannot help us if we speak against the word of God.
ทูตสวรรค์จะไม่สามารถช่วยเราได้เลยถ้าคำพูดของเราเนี่ยไม่เคยตรงกับถ้อยคำของพระเจ้า
Because angels are created to obey the word of God.
เพราะว่าทูตสวรรค์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะทำตามคำสั่งที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า เท่านั้น
So when you speak words of redemption,
เมื่อคุณเองเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของการไถ่ออกมา
when you speak words of faith,
เมื่อคุณได้พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ
angels can bring help and protection to you.
ทูตสวรรค์ก็สามารถที่จะนำความช่วยเหลือนำการปกป้องเข้ามาในชีวิตของคุณได้
So it's a fascinating study to study about angels from the Bible.
มันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยเมื่อเราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของทูตสวรรค์จากในพระคัมภีร์
And there are real beings who serve the plan of God.
เพราะว่าทูตสวรรค์ก็เป็นวิญญาณที่มีอยู่จริงและเป็นผู้ที่คอยทำตามแผนการของ พระเจ้า
And by the way, if you read the Gospels, you see that this angel who was speaking to Mary is the angel Gabriel.
แล้วถ้าเกิดว่าคุณอ่านจากในพระคัมภีร์ตรงนี้คุณก็จะเห็นว่าทูตสวรรค์ที่พูดกับมารีก็คือกาเบรียล
Thousands of years before that too, Gabriel appears in the Old Testament.
เพราะว่า หลายพันปีก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นกาเบรียลเองเนี่ยก็ได้มีการเอ่ยถึงในพระคัมภีร์ด้วยเหมือนกัน
This is another proof that angels don't grow old.
ตรงนี้มันก็เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่าทูตสวรรค์เนี่ยเขาจะไม่แก่ลง
So we know that angels never grow old because they are spirits.
แล้วเราก็รู้ว่าทูตสวรรค์เนี่ยเขาไม่มีวันที่จะแก่ลงเพราะว่าเขาเป็นวิญญาณ
So it means angels never have to retire.
นั่นหมายความว่าทูตสวรรค์ก็ไม่จำเป็นต้องเกษียณ
Right? So here, the angel Gabriel is the one speaking to Mary.
แล้วตรงนี้ทูตสวรรค์กาเบรียลเนี่ยเป็นคนที่กำลังพูดกับมารี อยู่
And so I believe that angel Gabriel is the head of the messenger of God.
และผมเชื่อว่าทูตสวรรค์กาเบรียลเนี่ยก็น่าจะเป็นหัวหน้าที่เป็นอยู่ในทีมของผู้ส่งสารของพระเจ้า
And notice what Gabriel says to Mary.
และให้เราดูนะคะว่ากาเบรียลเนี่ยพูดกับมารีว่ายังไง
And the angel Gabriel says to Mary, do not be afraid, for you have found favor with God.
เพราะว่าทูตสวรรค์กาเบรียลเนี่ยได้พูดกับมารีว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าเธอเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้ว
Mary was not chosen because she was special than any other virgin in the nation of Israel.
เพราะว่ามารีไม่ได้ถูกเลือกขึ้นมาเป็นเพราะว่าเธอเป็นหญิงพรหมจารีที่พิเศษกว่าผู้หญิงคนอื่นๆใน อิสราเอล
But it was a favor, the grace of God.
แต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าเป็นเพราะความโปรดปรานของ พระองค์
And notice when the favor of God came upon her,
และให้เราดูนะว่าเมื่อความโปรดปรานของพระเจ้าลงมาอยู่เหนือเธอแล้ว
when the power of God came upon her,
เมื่อฤทธิเดชของพระเจ้าได้ลงมาอยู่เหนือเธอแล้ว
the impossible became possible.
สิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ขึ้นมา
She conceived the Son of God in her womb.
เธอเองก็ได้ตั้งครรภ์พระบุตรของพระเจ้า
This is a miracle of Christmas.
นี่ก็ถือว่าเป็นการมหัศจรรย์ของ คริสต์มาส
And I want you to know this today,
แล้ววันนี้ผมก็อยากให้คุณได้ รู้
that through Jesus Christ,
ว่าโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
the favor of God is upon you.
ความโปรดปรานของพระเจ้าก็อยู่เหนือ คุณ
And so miracles can happen in our lives
ดังนั้นการอัศจรรย์สามารถที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้
when we believe in the favor of God.
เมื่อเราเองเชื่อในความโปรดปรานของ พระเจ้า
When the favor of God is upon us,
เมื่อความโปรดปรานของพระเจ้าทรงอยู่เหนือ เรา
the power of God works in our lives
ฤทธิเดชของพระเจ้าเองก็จะทำงานในชีวิตของเรา
and causes the impossible to become possible.
แล้วก็จะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ขึ้นมา
So during this Christmas, remember,
ในช่วงคริสต์มาสนี้อยากจะให้คุณได้ระลึกถึง
God did all this to bring His Son to us.
ว่าพระเจ้า ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เพื่อจะนำพระบุตรของพระองค์เนี่ยเข้ามาให้กับเรา
And the only motivation is
แล้วแรงจูงใจเดียวที่พระองค์ยอมทำทั้งหมดนี้ก็ คือ
His great love for us
พระองค์มีความรักให้กับเราอย่าง มากมาย
and His desire to have a relationship with us.
และพระองค์ก็มีความปรารถนาจริงๆที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับ เรา
And so rejoice during this Christmas time
ในช่วงคริสต์มาสนี้ก็อยากให้คุณมีความชื่นชมยินดี
and make a commitment
แล้วก็ตัดสินใจ
to go deeper in your relationship with God.
ที่คุณเองอยากจะให้เกียรติพระเจ้าสร้างความสัมพันธ์ที่สนิทกับพระองค์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
And Father, we thank you for your great love for us.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์
That what we could never do for ourselves, you have done it
เพราะในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเราเองพระองค์ทรงกระทำให้กับเราแล้ว
through your Son, Jesus Christ.
โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์
You have redeemed us.
พระองค์ทรงไถ่เรา
and brought us into your favor.
และนำเราเข้ามาอยู่ในความโปรดปรานของ พระองค์
In this Christmas season,
และในช่วงเทศกาลคริสต์มาส นี้
we want to give you our greatest thanks.
เราอยากที่จะขอบคุณพระองค์จากหัวใจของเรา
And we want to express our love for you
และเราเองอยากจะแสดงความรักที่เรามีอยู่ในใจต่อ พระองค์
because you loved us first.
เป็นเพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, we pray that you and your family will have a merry, Merry Christmas.
เราก็ขออธิษฐานอวยพรว่าทั้งคุณและครอบครัวจะมีความสุขมากๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้
And we'll see you soon again.
และเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ